ไปเบิ่งฮักแพงเทศเพลงแฟนเก่าสารคามครับ เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งหน้าเวทีนะครับ
และจำบ่ลืมแต่ข้าวพุ่น งานพระธาตุนาดู ยังจำได้อายพา เที่ยว และจากมาไกล อ้ายโอยเลี้ยว ใจยังเออเกี่ยว จือบ่ลืมโอ้ยแน่
คนหลายหลายครับแย่เข้าไปก็บ่ได้
นอ โอ้ยนาโอ้ยนอ ละนา
ครับ สวัสดีครับ
ไกลจากมาน้องยังจำหน้าบ่ลืม ยามฟ้าครึ้มหัวใจก็ยิ่งหาสารคามบ้านอายเคยได้สบตาเที่ยวงานด้วยกันเพื่อนเรานั้นนำพาอายยังส่งสายตา บอกความซึ้งในใจจากกันมาแสนไกลหัวใจน้องเฝ้าคิดถึง
ปกติไม่พ่อที่เนี่ยเห็นเนี่ยพ่อตั้งไว้
ใจคนเฝ้ารอคอยมาหมดใจกันแต่คุณไม่เคยได้ข่าวคราวสาวบ้านไกลบอกคนรูปหล่อหนุ่มสารคามมีสาวงามเอ้ยงามมาแทนความฝันในใจหอยหามอยู่ไกลหูหน้ากระจังเลยไม่งานผู้เขาคนบ้านไกลถ้าเป็นไปได้โทรหาตรงข่าวถ้าเป็นไปได้โทรหาตรงข่าวที่มืออยากให้หูเรื่องราวสาวบ้านไกลใจหุ่นงามค่านั้นจะรู้มาอีกทีเราข่าวจากอ้ายบ่มีเราข่าวจากอ้ายบ่มีงานค่านี้ก็คงบ่มีสองเขาเขาเอาหัวใจมันเศร้า
แม่สวัสดีครับ
เขาเป็นแค่แฟนเก่าน้องสารคามไอ้ผู้บ่อยากบอกน้องผู้อยู่ไกลไกลแค่อยากหาใกล้แน่แค่อยากหาใกล้แน่บ่สนบ่แค่ลูกไผเอ่ยหัวใจอ้าย สาวบ้านไกลใจอุ่นงานค่าถ้าดูจะล้นมาอีกทีเราข่าวจากอ้ายบ่มีเราข่าวจากอ้ายบ่มีงานค่านี้ก็คงบ่มีสองเฮาเขาเอาแล้วหัวใจมันเศร้าเขาเอาแล้วหัวใจมันเศร้า เขาเป็นแค่แฟนเก่าน้องสารคามไอ้ผู้บ่อยากบอกน้องผู้อยู่ไกลไกลแค่อยาก หาใครแง่ไปไม่อยากเลยที่หาใครแง่ไม่คนก็แพ้คนใจ คนใจเออ
ศิลปินนางเอกสาวน้องใหม่ ฮักแพงวรัญญพร
นี่ ว่าอีจัง
เยี่ยมเลย เสียงนี่เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยค่อยว่า
เออก็ค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไป
พอดีก็เปิดวงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเก่งพอดี
แต่กี้ข่อยไม่อยู่ก็คือได้ข่อยก็ค่อยเป็นค่อยไป
เออ เอาที่
นะค่อยยอมข่อยก็จะหมาจะยอมกินปลาคอย
เอาไปยังขึ้นได้หยอด
เอาไปแห้งว่าอะไรเด้
เป็นหยัง
นี่ไง
มันยุคโซเชียลเด้
เออ
เออ
แต่ขี่ลงไปปุ๊บทัวลงปั๊บเลย้สิ
เฮ ยช่วงมือนี้แห้งบ่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง
ว่า
ค่อยไป
อยู่ให้ ค่อยเป็นค่อยไปแต่ขนาด
ค่อยเป็นค่อยไป อุ้งอิงอุ้งอิงพร้อมหรือยัง
ไอ้หมวยอ่ะ
โอ้อะอะอุ้งอิงใคร
เอาเอาน้องออดิชั่นก่อนนะ
ไหนนะไปมือนี้ขอลายเส้นมดมือเลยมือนี้ได้ยินผู้นี่
อ่า
ว่าอุ้งอิงมาแล้วอุ้งอิงมาแล้ว
อ่า
เออมาลูกมา
เอมี่มา
มา โอ
เนี่ย้
ว่าเป็นผู้เดียวกันด้วยนะเปเล่เซฟเลยวะ
ว้าย มึงยองมึงยองคือมึงมาลูกก็ด้วยดิ
ว้า มันผู้ดี
นี่ไปใส่มาใส่พี่น้องถามแต่ว่าอุ้งอิงอุ้งอิงมาแล้วแจกลายเส้นมาหวัดมาไหวเลยเลย
เอา มันเบิ่งไอ้เหล่าผมบอกดีๆว่าดูลูกเย่ปึกซึกปึกซึกคือกูไร
เออ เอาไว้เอาไว้เอาไว้เอ้ย
หมวย
มานี่นี่เหมือนกันไหม
เอาหมวยมายืนเคียงหน่อยสิ
อาหมวยอ่ะมามารู้แล้วพิจารณาให้อาม่าเธอดูที่
อาม่านี่คืออะไร
เออ
ที่อาม่าครับ
นี่เดินทั้งเดินทั้งวังเลยมีแต่คนทักว่าอาอุ๋งอิงมา
หนูหนูหนู
หนู
ทำไมไม่ยืนครึ่ง
อ่ะขอยืนแล้ว
เอาเอานึกว่าเขานั่งยอง
ยืนแล้วมาเลยดิ ไม่ว่ามันนั่งกันดิ
อืม
เอายืน
ไม่มันมันเหมือนกันตรงไหนพี่น้องทางว่าแต่อุ้งอิงมาแล้ว
เออ ไม่ไม่บางท่านก็เคยเห็นในเพจโทรศัพท์ไง
เหรอ
เออ
เออเอาอุ้งอิง ไปเส้นลายเส้นต่อมาที่นี่พอเอิญมาเลยเส้นนี่แหละ
เอา ผู้หญิงไอ้ทักทายกับ เอฟซี
ไป
เราก่อน
โอ้เอาฟังฟังฟังนี้ฟังนี้หมวยแจกอั่งเปา
ฟังเนี้ย
ๆว้ายหันมาตุ๊ดกินกันใส่สุดเจ๊ก วันคู่กับที่ว่าพระกูใส่สุดคู่ติมา
วัด เออ
วันพระกับที่ว่าพระกูห่มผ้าเหลืองยางออกมา
ก็ปานันเนาะเอาอีหละ
แล้วสิกินไปว่าสุด
ชื่ออะไรลูก
ก็มีเสียงอยู่
อืม อืม
ไอ้นางสักวันว่าปวดขาตี
น้องเอมมี่มาจากไหนลูก
มาจากอำเภอสังคม
อำเภอสังคมไปรับหมอวันหมอก้อนเนี่ยตอนนี้
เพื่อสังคม
เนี่ย
โอ้ไอ้หลังมาดิสมาออดิชั่น
นี่
ครับอายุเท่าไหร่แล้วลูก เออมันติดละเอาใกล้ใกล้ใกล้
ยายเออ
จะเขาสิบหกแล้วจ้ะ
สิบห้า
ไม่ใช่สิบห้าจะเข้าสิบหก
พยศ
น้องอุ้งอิงอีกทีนี่
พยศ
นะ
อีกอีก
หลานข่อยเอิญซื้อข่อยก็ถือ
ตัวใส่ล่ะ
ยายพระเอิญยายเวอร์ยายเวอร์หลานล่ะไฮเตอร์ไฮเตอร์
ผู้เสียไปซักผ้าขาวตีได้แน่
หลานข่อยมันเอิญว่าเป็น ไฮเตอร์ไฮเตอร์
น้องเอมมี่มาจากอำเภอสังคมวันนี้หนูจะมาออดิชั่นเพลงอะไรลูก
หอโหวตยัง แม่จิน
เอ่ออาจารย์ได้ไหม เราได้ทำโน้ตไว้ไหม เพลงอะไรนะลูก
หอโหวตยังคอย
ไม่ไม่ได้ทำโน้ตไว้ต้องขออะไรบ้าง
หออดเอาเอาไป
ฮักล้าที่ผาแต้มค่ะ
เอาหักล้ากันอะไรหรอกอ่ะมา
หักล้างที่ผ่าแต้มก็ได้
จ้าเพลงนี้ตัวเพลงอุ้งอิงเกิดย้อนเพลงนี้เด้
นี่แหละใช่
เออ
นี่ละเล่นนอนไปนอนรับรับอยู่ฝั่งกันเสด็จ
เป็นหยัง
แล้วนอนคนตื่นดนตรี
ผู้ใด
นั่นแล้ว อาจารย์แม่นั่นแหละ
เอ้าพ่อแม่นเด้แล้วลองขึ้นมาเอง
แล้วเรามามือแรกมือ
เออ
เออแปลกไหม
เออ
โอ้ยใส่สุดละ
เอา
เอาฟังจาก
เรามาฟังนะครับสาวน้อยจากอำเภอสังคม
ศิลปิน ผู้มีหน้าตาคล้ายคลึง
ใช่
ออกออก
ใช่คือใคร
คล้ายคลึงเด็กสาวตาดำๆ
แสงตะเวนจ้า น้องยิ้มกลางน้ำตา
บอกว่ามีมารยาทได้ไปกับ
รักใหม่สุดหนาว
ได้ฟังมาโดนแล้วเนี่ย หันกล้องไปนี่นะจ๊ะ
อายพอเขามายืนแอกหน้า ถ่ายรูปหวานแหวว
หรือว่ายี่สิบเก้า
หรือจะมาเหมาสองวัน
ดีเลย
สองร้อยยี่สิบเก้าบาท
เบิ่งย้อนหลังก็ได้เออ
แมน
อ่าเบิ่งย้อนหลัง
เสื้อตัวนี้บอกว่าท่านแล้ว หาผู้ใดใส่แล้วโอ้ย หาได้แบบรอก็ดีว่าพี่บ่โอ้
โอ
้ย
ย
พอรอที่สุดแล้ว
นะ
ไปนี่รอที่สุดแล้ว
เอาอันไหนมาเล่า
ต้องการเพื่อด่าเขา
เป็นเสื้อใหม่ล่าสุดเพิ่งจะออกมา
ได้แบบแหม
เมื่อวาน
ทำไมคือ
มีหลายมีหลายไซส์นะครับ มี
เสียครับพยุทธเสีย
มีไซส์ M
เอา
M L
ไม่รู้ผู้ใดมาอยากอยู่นี่บาดเนี่ย
X L
มาจากไหนอ่ะ อุ้ย ลูกไผ่ สุดละไล่อยู่ไหม
อ่า
อุ้ยมันคือสอนหน่อยกูแท้ อุ้ยน้องรับเพื่อน
ดีใจนะ
แต่ขันลงมากกว่าดีใจรถ
อ่ะสัมภาษณ์คนต่อไป
อ่ะ อยู่ อำจังหวัดไหนครับ
จังหวัดหนองคายค่ะ
อยู่จังหวัดหนองคาย
อ๋อหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อคิมจ้ะ
ชื่ออะไรนะ
คิม
คิม คิม คิม คิมเกาหลีเนี่ยเนาะภาษาคิม หรือคิมล็อกนี่แหละ
อ๋อ